สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการเช็คใน Shopee นะครับ ว่าเช็คยังไงให้ได้แต้มเยอะนะครับ โอเคครับ ลองดูนะครับ โดยปกตินะครับ เวลาเราเช็คเนี่ย เราชอบจะเช็คกันเงี้ยแนวตั้งขึ้นขึ้นลงลงนะ เนี่ย จะสูงสุดได้แค่ประมาณ 2 นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ได้ประมาณ 2 นะ โอเค เดี๋ยวลองมาดูวิธีของผมนะครับ ว่าจะเช็คไงให้มากกว่า 2 นะ นี่เข้าไปที่ farm นะ ลองเช็คเลือกเพื่อนนะครับ สมมติผมเลือก นี่นะ คราวนี้ผมจะเช็คไงให้ได้มากกว่า 2 นะครับ นี่นะครับ สมมติเรากดรับนะ เราจับโทรศัพท์นี้นะครับ นี่จับแนวนี้ กดนี้นะ เช็คนะ แต่เรา สะบัดข้อมือเอานะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย ก็ได้4แล้วนะครับ เนี่ย โอเค สมมติผมสะบัดอีกนะ คราวนี้เบาๆนะ เนี่ย ก็ได้4นะครับ ไม่ต้องเขย่าแรงอะไรมากก็ได้4นะครับเนี่ย โอเคครับ จบการรีวิวครับ